สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้ะเนาะ อยู่ในสวนหลังเฮือนเด้อจ้ะเด้อ มาค่ะ เอื้อยนภามากินกาแฟ มาเด้อจ้ะเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า อากาศดีดีค่ะมื้อนี้ มา เอื้อยนภาฮ้องเด้อ มาออกกำลังกายกล่องเสียงนำกันเนาะค่ะเนาะ หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอื้อยค่ะ เพิ่นก็สิบอกว่า เพิ่นก็สิบอกว่าแบบนี้ค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มีแฮงเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า กาแฟจ้ากาแฟ เห็นอยู่บ่นี่ เหลี่ยมตาเด้อค่ะ อันแดดอันส่องนี่ ขนาดใส่อันแว่นแล้วก็ยังอันนั้นเนาะค่ะนะ มา เอื้อยนภาหูบกาแฟค่ะ มาเด้อ มีแฮง มีแฮงค่ะ มาบัดนี้ก็ค่อยๆ จิบไป จิบกาแฟอยู่นำสวนหลังเฮือน เบิ่งอัน ฟังอันพี่นกร้องเพลงให้ฟังนำเนาะจ้ะเนาะ โอ้ ดอกไม้ก็ตกอีก พี่ดอกไม้ก็เสียบ เสียบแล้วก็ยังตก อ่ะ เสียบใหม่เด้อ นี่จ้า ยิ้มเพื่อกันก็มีความสุขเด้อค่ะ มีประโยชน์เนาะ นำชีวิตมันก็ต้องมีการยิ้มแย้มแจ่มใส คุยกันม่วนๆ เนาะค่ะเนาะ อันเพิ่นเอิ้นเตอสัน อันอิเล็กทริก อิเล็กทรอนิกาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสร้างมาพวกมีเดีย อันเตอหื้อเฮาอันสื่อสารกันหื้อมันรู้เรื่องเนาะค่ะเนาะ เบิ่งกัน ได้เห็นกัน คุยกันเนาะค่ะเนาะ ยิ้มหื้อกันก็มีความหมายเด้อค่ะ เอ้า มันคืออยากตกดีเด้อค่ะ อันนี้หั่น มื้อนี้ตอนนั้นบ่าย 2 โมงครึ่งค่ะ เอื้อยน่ะไปส่งหมู่ไปโรงพยาบาลหั่น ไปส่งหมู่ไปโรงพยาบาล เพิ่นน่ะไปเจาะเลือดค่ะ หมอเพิ่นหื้อไปเช็ก เพิ่นก็เลยหื้อเอื้อยไปส่ง ประมาณบ่าย 2 โมง 2 โมงครึ่งพุ้นล่ะ ค่อยออกจากเฮือนก็ได้ ก็เลยเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่บ่ได้ไปก็เลยค่ะ ก็ดูดฝุ่น เอื้อยก็มื้อเช้านี่ก็ดูดฝุ่น อันเฮ็ดงานบ้าน ขัดห้องน้ำเนาะค่ะเนาะ ขัดห้องน้ำห้องส้วม อันงานแม่บ้านเฮานี่บ่ค่ะ อยู่นำเฮือนเนาะค่ะ เฮ็ดอยู่นำเฮือน เฮ็ดอยู่นำเฮือน แต่ก่อนเพิ่นมีอันเพิ่นมา คนมาเฮ็ดหื้อค่ะ บัดนี้เอื้อยเลยหยุด เพราะว่ามันเป็นอันช่วงการติดเชื้อ ก็เลยอันเฮ็ดเอา เอื้อยก็นะ แต่ก่อนแม่บ้านมันก็มาทำหื้อเด้อค่ะ บัดนี้มันติดเชื้อแล้วมันเลยมาแด่บ่มาแด่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็พันย้านเนาะ เอื้อยก็พันย้าน เพราะเฮาก็ต้องดูแลตัวเองว่าซั่นไป ก็เลยพากันหยุดค่ะ หยุดหมดเลย ก็เลยหยุด เพิ่นก็บ่ได้มา เอื้อยก็เฮ็ดเอง เอื้อยก็เฮ็ดมาหลายเดือนแล้วเด้อค่ะ หลังตั้งแต่อันเพิ่นหยุดไปตั้งแต่เดือนอันก็เลยเดือนหลังปีใหม่เนาะค่ะเนาะ หลังปีใหม่ก็กลางๆ เดือนมกรา ก็เลยอันเลิกพากันอันเซา เซาก็มาทำเองค่ะ เอื้อยก็ได้ ทำเองก็ทำไปมื้อละเล็กละน้อยเนาะค่ะเนาะ ตามที่เอื้อยคุยให้ฟัง จักหน่อยเอื้อยก็ดูดฝุ่น เอื้อยก็ขัดห้องน้ำ เอื้อยก็ขึ้นทางบน พับผ้ารีดผ้าเอื้อยค่ะ มันก็มีงานอัน งานแม่บ้านมันเฮ็ดบ่แล้วจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดแบบใดก็ยังคือเก่าซี้นะ เฮ็ดแล้วอันหนึ่งมันยังอันหนึ่งซี้ อันนี้แฮ่งคุยให้ฟังนะคะเด้อ คุยให้ฟังม่วนๆ กับบรรยากาศอันสดชื่นอยู่นำสวนหลังเฮือน แฟนเอื้อยเพิ่นก็อยู่เฮือนมื้อนี้ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดอันทาสีเพิ่นค่ะ ทาสีหน้าบ้าน หลังบ้านนี่เฮ็ดแล้วมื้อนี้ มื้อกี้นี่ ก็เลยมาต้มกาแฟ ก็เพิ่นก็ดื่มนำเอื้อย แล้วเพิ่นเลยออกไป เอื้อยก็มานั่งคุยกับพ่อแม่พี่น้องต่อ บัดนี้ก็ไปทาสีหน้าบ้าน หน้าบ้านก็ เอื้อยก็ไปเบิ่งแล้วล่ะค่ะ เพิ่นเลยบอกว่า โตน่ะเฮ็ดเตอก็ไปโลด เพิ่นบ่มีเตอเลย อันโตบ่ต้องซ่อยเตอเฮา เพิ่นว่า เอื้อยก็เลยมาอันกินกาแฟนำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คุยกันไปนำแม่นบ่ ตามภาษาม่วนๆ ค่ะ ก็บ่าย 2 โมงครึ่ง เอื้อยก็ไปส่งหมู่ ก็เพื่อน่ะมาฮอดเฮือนก็ 5 โมงพุ้นเด้ค่ะ 5-6 โมงแลงพุ้นเด้ อันก็บ่ติดอกเนาะค่ะเนาะ อยู่นำกันก็พากันเบิ่งกันไปว่าหั่นดอกไป อ่ะ อันนี้ก็คุยให้ฟัง จ่มให้ฟังแล้วเด้อ วันนี้ก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นบ่นะคะเนาะ กาแฟดำก็หมดแล้วนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ